แม้นี่ชุมชนขนาดนี้ชุมนุมกันอยู่ขนาดนี้ยังมีประโยชน์เลย และเราทำงานกันไปนี้ได้ผลเป็นพลังรวม พลังรวมคิดดูซิแม้แต่มีคนจรมาเป็นครั้งคราวคนอยู่ประจำเป็นหลักได้ขนาดนี้และมีมวลชนขนาดนี้ยังมีฤทธิ์ขนาดนี้เลย ถ้ามากกว่านี้จะมีฤทธิ์กว่านี้ไหม มีไหม ใช่ไหมนี่คือพลัง นี่คือขออภัยนี่คือพลังประชาชนที่แท้จริง เขาขโมยเอาพลังประชาชนไปซื้อไปจ้างวานไว้อะไรต่ออะไรไว้ นั่นมันเรื่องของพลังประชาชนปลอม ครอบงำทางความคิดบังคับไว้นี่ไม่ได้มีบังคับคุณมาด้วยอิสระเสรีภาพไม่ได้จ้างในวานมาเสียเงินเสียแรงงาน เสียความสุขที่เราควรจะได้ด้วยซ้ำไปมาอดมาทนมาลำบากลำบนด้วยซ้ำไป แต่เรามีปัญญารู้ว่ามาทำไมมาช่วยในด้านไหนบางคนไม่มาช่วยอะไรได้มากขอให้มานั่งรวมเป็นมวลเป็นหมู่เฉยๆเท่านั้นก็เติมมวลพลังประชาชนได้ส่วนหนึ่งยิ่งมีพฤติกรรมยิ่งมีความรู้ความสามารถยิ่งมี อะไรก็แล้วแต่ที่ช่วยได้มีวัตถุมีแรงงานมีจิตวิญญาณเอามาช่วยกันเข้าไป มันก็จะเป็นพลังประชาชนที่แท้จริง นี่เรา ถูกขโมยคำว่าประชาชนไปพลังประชาชนไปปลอม แล้วก็เป็นหลอกมนุษย์ในประเทศ และคนก็หลงผิดว่านั่นคือพลังประชาชนที่แท้จริงที่มีคุณภาพมีประโยชน์คุณค่าต่อสังคมมนุษยชาติของประเทศไม่ใช่ ไม่ใช่พลังประชาชนที่แท้คืออันนี้ มันกำลังก่อรูปก่อร่างกำลังเป็นพลังประชาชนออกกระจายเป็นดาวกระจายไปทั่วประเทศตามจังหวัดนั้นจังหวัดนี้จะมีแนวคิดตรงกันจะมีทิฏฐิสามัญญตาจะมีอยู่ในกฎในระเบียบกันเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้แต่ที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยผู้ใดที่รุนแรงออกนอกกฎระเบียบเราจะชำระแล้วเราก็จะเอาคนนี้พวกใดที่ทำนอกกฎนอกระเบียบนอกแบบแผนคนนั้นขบฏคนนั้นคนนอกกลุ่ม ไม่ใช่กลุ่มนี้ มันจะชัดเจนขึ้นมันจะขจัดหรือมันจะแจกแบ่งมันจะแบ่งแจกกันออกไปโดยสัจธรรม นี่คือเหตุเกิดจาก ธรรมชาติของมนุษยชาติ ที่มีหลักเกณฑ์ มีแกนนำทั้ง5คนมีทั้งด้านศาสนามีทั้งด้านของนักวิชาการมีทั้งด้านของพลังมวลประชาชนอย่างคุณสมศักดิ์มีทั้งด้านมวลของผู้ที่เป็น สื่อสารทางด้านอะไรอย่างคุณสนธิอะไรแล้วแต่มารวมกันเนี่ยเข้ามาคุณจำลองคุณสนธิ คุณพิภพเป็นนักวิชาการบ้างมีคุณ อาจารย์สมเกียรติอะไรแล้วแต่คุณสมศักดิ์มารวมกันแล้วก็มีคนอื่นๆอีกไม่ใช่มี5คนเท่านี้ มี สุริยไสยมีใครอื่นอีกอาตมาไม่ได้กล่าวชื่อขออภัย ที่ร่วมกันช่วยกันคิด ช่วยกัน รังสรรค์ขึ้นมาก็เกิด รวมสมอง รวมพลังสมองมาช่วยกันบริหารมาช่วยกันคิดเป็นธรรมชาติไม่ได้แต่งตั้งกันอย่างกินเงินเดือนกินเงินดาวมีอำนาจวิเศษบังคับอันโน้นบังคับอันนี้ไม่ใช่ มาร่วมกันคิดมาร่วมกันจัดสรรมาร่วมกันทำงานลงแรงลงทุนลงแรง อันนี้เป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นในสังคมมนุษย์เป็นได้เป็นงานอาสา เป็นงานเสียสละไม่ใช่เป็นงานทำมาหากิน ไม่ใช่งานอาชีพหากิน ถึงแม้ว่าจะทำอย่างชาวโศกนี่ทำงานพวกนี้เป็นงานเสียสละสร้างสรรค์ให้แก่มวลมนุษยชาตินี่มากในชีวิตเนี่ยไม่สะสมเงินทองไม่สร้างทรัพย์สลิงคารให้แก่ตัวเองแล้วก็ตาม ก็เป็นงานที่อยู่ได้ ไม่ต้องหาเงินหาทองให้แก่ตัวเองแล้วนี่เป็นอนาคาริกชนแล้ว อยู่ได้ อยู่ได้ ไปถามดูเถอะชาวโศกในที่นี้เนี่ยทำงานอยู่กับชาวโศกมากี่ปีบางคนอยู่มา10ปีบางคนอยู่มา20ปีบางคน30กว่าปีแล้วอาตมา ทำงานชาวโศกมานี่ตั้งแต่เริ่มต้นบวชมานี่มันเกือบ40ปี บางคนเกือบ40ปีแล้ว อยู่ได้อยู่สบายไม่ต้องมีเงินทองไม่ต้องมีรายได้ เป็นสาธารณโภคีกินอยู่ส่วนกลางนี่แหละ สังคมยุคนี้มันเป็นได้ไหมเป็นได้ไม่ใช่เพ้อฝัน และทำงานการเมืองได้ไหมได้คุณทำหน้าที่ไปสิการเมืองมีหลายหน้าที่ อย่างชาวโซลนี่จะมาทำหน้าที่บริการมาหน้าที่รับใช้ มามีหน้าที่ทำอะไรแต่อะไรพวกนี้กวาดขยะเห็นไหมกวาดขยะทำอะไรพวกนี้ซึ่งเรารู้ว่างานพวกนี้คนไม่ค่อยอยากทำแต่มันจำเป็นมันสำคัญ เรารับทำมันนี้โดยไม่ได้ติดยึดว่าต่ำว่าสูงที่โลกเขาตั้งโลกเขารังเกียจโลกเขาแบ่งชั้นเราไม่เอาเราไม่โง่อย่างโลกเราเอาอย่างธรรมะว่าอ๋ออันนี้มันจำเป็นแม้จะปัดกวาดเช็ดถู ทำขยะทำอะไร เราก็ทำรับใช้อย่างโน้นอย่างนี้บริการอย่างโน้นอย่างนี้เราก็เห็นว่ามันดีมันเป็นความจำเป็นมันเกิดประโยชน์คุณค่าเราทำไม่ได้ยศไม่ได้ตำแหน่งบางคนดูถูกดูแคลนเข้าใจผิดด้วยซ้ำไป คุณรู้ไหมว่าชาวอโศกที่มาทำนี่บางคนปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกก็มีมาทำกันอยู่ที่นี่ คุณไม่รู้จักเขาหรอก แต่เขารับใช้คุณเหมือนกับเป็นกรรมกรคุณไม่รู้จักเขาหรอก ชาวอโศกที่ปนเปอยู่ในนี้ นะ เพราะงั้น สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราอย่าไปหลงโลกมากนักติดยึดตำแหน่งหน้าที่ศักดิ์ศรีอะไรแต่อะไรโลกมากนัก เขามาเรียนรู้แล้วก็รู้สาระว่าอันนี้จำเป็นในยุคนี้ในกาลนี้เวลานี้อันนี้สำคัญแล้วมาช่วยกันทำอาตมาเทศไปเทศมาเหลือมาดูเวลาโอ้6 โมงเป๊ะเลย นะเอาละอาตมาก็ขอ ร่อนลงก็จะเกิดเป็นนาทีหนึ่งนาที2 นาทีนะก็ขอสรุปนิดนึงนะนาทีหนึ่ง ว่า โลกสังคมนั้นขาดธรรมะไม่ได้หรอกจะเป็นศาสนาไหนก็มีคุณลักษณะที่ดีของพระศาสดาของทุกศาสนา ปฏิบัติให้ดีๆตามพระศาสดาสอนเถอะ แล้วเราจะอยู่ร่วมกันไม่ว่าศาสนาไหนก็อยู่ร่วมกันได้ เพราะคุณงามความดีที่ดีของมนุษยชาติของสังคมนั้น อันสำคัญยิ่งใหญ่นั้นตรงกันจะต่างกันในข้อปลีกย่อยและข้อลึกซึ้งเท่านั้น เพราะฉะนั้นอย่าไปเอาข้อลึกซึ้งปลีกย่อยมาขัดแย้งกันตีกันทะเลาะกันเอาโครงสร้างใหญ่เรื่องใหญ่ๆศาสดาทุกพระองค์ ตรงนี้ตรงกันหมด อยู่ร่วมกันให้ดีๆให้มีสุขสามัคคีเถอะ แล้วเราจะเป็นประเทศ ไทย ที่มีนวัตกรรมเป็นสังคมที่มีโครงสร้างของการเมืองใหม่เศรษฐกิจใหม่รัฐศาสตร์ใหม่สังคมแบบใหม่ขึ้นมาเกิดมาให้โลกดูนี่แม้แต่เรื่องการชุมนุมประท้วงล้มล้างรัฐบาลนี่นะเข้าข่ายขบฏเชียวนะถ้าไม่มีรัฐธรรมนูญ บัญญัติไว้นี่พวกเรานี่เป็นขบฏ แต่ดีที่ว่ามีรัฐธรรมนูญ บอกไว้ แล้วเราก็ทำให้ตรงตามรัฐธรรมนูญ ระบุว่าอยู่อย่างสงบไม่มีอาวุธไม่ทำร้ายประสงค์ดีมีดีอะไรก็สื่อออกไปทำงานนี้ให้สำเร็จ เรียบร้อย ถ้าการชุมนุมประท้วงอันนี้สำเร็จชนะอย่างเด็ดขาดรับรอง จะเป็นตัวอย่างให้แก่โลกไม่ใช่ของประเทศไทยที่ยังไม่เคยมีเท่านั้น จะมีให้แก่โลกเลย อาตมาพูดอันนี้ใครจะเข้าใจว่าพูดใหญ่พูดโตเกินไปก็ไปพิจารณาดูกันแล้วกันเอาละสำหรับวันนี้อาตมาเลยเวลาก็ไป2 นาทีแล้วก็ขออภัยอย่างยิ่ง ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก็ขอเจริญธรรมทั่วทุกคนเทอญ